จากการที่หลายๆคนไม่มีโอกาสเนาะอัลฮัมดุลิลละห์ ผมขออนุญาตในส่วนของการทำภารกิจในเรื่องของการเปิดปากเนาะตานิกแต่อยากจะพูดคุยไม่ยาวเนาะก็คือเพื่อต้องการที่จะให้คุณแม่และคุณพ่อแล้วก็โต๊ะแล้วก็ชายเนี่ยนะครับเข้าใจในเรื่องของการปฏิบัติศาสนกิจในรูปแบบของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนาะเราเองในฐานะเป็นมุสลิมในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนครับเราก็พยายามทำทุกเรื่องทุกอย่างให้เป็นไปตามขั้นตอนที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติได้วางเอาไว้เนาะฉะนั้นอัลฮัมดุลิลละห์ก็วันนี้เป็นเรื่องของเด็กที่ถูกเกิดมานะครับหน้าที่ของเราจะต้องย้อนถามไปว่าคือเด็กเกิดมาเนี่ยนะครับเนาะ เราจะทำอย่างไรแล้วก็เราจะเอาแบบต้นฉบับ แบบไหนที่จะให้มันสอดคล้องกับเด็กแล้วก็ถูกต้องในอย่างที่เราเป็นมุสลิมในอิสลาม หลายๆคนก็อาจจะ หลายๆคนอาจจะ ใช้ปฏิบัติในหลักการหรือว่ารูปแบบนะครับผิดก็เรียกว่าคือมันอาจจะคลาดเคลื่อนและ นอกเหนือจากร่องรอยที่ศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำเอาไว้เนาะฉะนั้นวันนี้เราเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มากๆนะครับที่เราได้มีรู้นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง ประทานนะครับคือรางวัลอันยิ่งใหญ่ที่หลายๆคนอาจจะขอแล้วขอเล่านับปีนับหลายๆปีนับช่วงชีวิตอัลลอฮ์ก็ไม่ให้แต่นั่นด้วยกับ วิทยาปัญญาและก็โดยฮิกมะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นวันนี้อัลลอฮ์ได้ให้เราขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากนะครับอัลฮัมดุลิลละห์
อัลฮัมดุลิลละห์
ฉะนั้นนี่ทองแรกเรื่องเลยนะคนอัลฮัมดุลิลละห์มาชาอัลลอฮ์พาหรือเกิดนะ
ท้องแรก อัลฮัมดุลิลละห์ เกิดเองค่ะ
โอเคอัลฮัมดุลิลละห์ที่นี่หน้าที่ของ คุณพ่อคุณแม่นะครับไม่อยากจริงๆเลยไม่อยากเลยในศาสนาและก็การปฏิบัตินะครับเนาะ เราเนี่ยก็คือ มีก็เรียกว่าคือมีภารกิจ ติดก็เรียกว่าคือมีปัญหาตรงไหนอะไรยังไง หน้าที่เดียวแต่นั้นก็คือย้อนลบไปเลยว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกอะไรกับเราได้ปฏิบัติอะไรง่ายเหลือเกินถ้าวันนี้เราเอาศาสนกิจในปัจจุบันเนี่ยนะในชีวิตของเราเนี่ยนะครับปัญหาต่างๆย้อนลบไปเลยคนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้นะครับอาจจะผู้รู้คนนั้นผู้รู้คนนี้อะไรก็แต่มันอาจ จะสเปะสปะเนาะแต่ถ้าผู้รู้คนนั้นหรือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่คนนั้นได้นำ ในความถูกต้องและรูปแบบถูกต้องอัลฮัมดุลิลละห์มันจะไปในทิศทางเดียวกันเพนะครับเนาะฉะนั้นวันนี้ผมก็อยากจะฟื้นฟูนะครับแล้วก็ได้ย้ำเตือนในความถูกต้องตามต้นฉบับอัลฮัมดุลิลละห์เนาะ
ค่ะ
ภาระหน้าที่ของเราในฐานะที่มีลูกอัลฮัมดุลิลละห์อันดับแรกขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนาะก็คือ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือสั่งใช้ให้เราก็คือได้ทำภารกิจก็คือตั้งแต่เด็กแรกเกิดมานะครับก็คืออายุ ไม่ใช่อายุก็คือจำนวนวันก็คือ7วันนับตั้งแต่วันที่เกิดนะอย่างเช่นวันฮัจญ์มันก็ต้องนับไปเลยก็คือฮัจญ์นับเลยก็ฮัจญ์ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธ ไปวันที่7ก็วันพุธ แต่นั่นก็คือ ก็รูปแบบก็คือรูปแบบเนาะแต่บางครั้งก็คือรูปแบบน่ะมันไปกระทบในส่วนของ ความคล่องหรือว่าความเวลาหรือว่าอาจจะไม่อาจจะมีภารกิจอะไรอันนี้ก็ ถูกยกไปเนาะแต่ว่าคือพยายามนะครับพยายามที่จะให้ทำให้ตรงรูปแบบให้มากที่สุดเนาะทำนี้กับ ในระหว่าง7 วันวันแรกก็คือ ต้นฉบับก็คือให้มีการอะไรครับก็คือตั้งชื่อนะครับคือตั้งชื่อนะครับตั้งชื่อที่สวยที่สุดก็คือชื่อที่อะฮับบุลอัสมาอิอิลัลลอฮิตะอาลาอับดุลเราะห์มานอับดุลลอฮ์วะอับดุลเราะห์มานคือชื่อที่จริงชื่อที่สวยงามที่อัลลอฮ์ชอบ นะครับก็คือชื่ออับดุลเราะห์มานอับดุลลอฮ์เป็นต้น นะครับแต่ว่าเรานี่ก็คือเวลาตั้งชื่อนี้ก็คือจะชื่อแบบ ไฮโซไฮโซเนาะนะครับอันนั้นก็ไม่ได้ว่ากันแต่ว่าก็ให้เป็นชื่อที่มีอะไร
ความหมายถึง
ให้มีความหมายที่สวยงามและคือความหมายที่มันสอดคล้องกับหลักการเนาะบ่าวของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาบ่าวของอัลลอฮ์ผู้บ่าวของอัลลอฮ์ผู้ทรงสัจจะอะไรก็ว่าไปเนาะ วันนี้นี่เป็นลูกสาวลูกหญิง
ลูกสาวค่ะ
ลูกสาวมาชาอัลลอฮ์ชื่ออะไรคะ
น้องอนิชาแปลว่าสูงส่ง
น้องอานิชานะ อานิชา
อนิชา
อานิชานี่อานิชานี่ภาษาไทย
อ๋อ
ภาษาอาหรับ
เป็นภาษาอาหรับค่ะ
ภาษาอานิชานะ
ค่ะอนิชา ออ่าง นอนเนนสระอินอนเนน
เขียนยังไงภาษาอาหรับ
ภาษาอาหรับดู
สระอิ
ภาษาเขียนไงตัวอะไรมั่ง
อืม
เนี่ยไม่คือจะเท้าความไปเดี๋ยวไม่เป็นไรอานิชาเนาะ
มันก็เลย
ฮัมดุลิลละห์บารักัลลอฮุฟีวันนี้นะครับก็หลังจากนั้นก็มีการ อะไรนะก็คือระหว่าง7วันเนี่ยวันที่7นะก็คือเราสามารถตั้งชื่อ วันไหนก็ได้นะครับแล้วก็ทีนี้หลังจากนั้นก็มีการตะนี้ก็เป็นภารกิจหนึ่งใน7วันก็คือการที่เอาของหวานหรือเอาอินทผลัมนะครับเอามาป้ายเพดานฉะนั้นให้เข้าใจก่อนว่าคือการป้ายเพดานเนี่ยนะครับ
อืม
ไม่ได้เป็นไปตามนัยยะคนที่มา ก็เรียกว่าตะนี้เนาะบางครั้งความเข้าใจของคนหลักคนแก่นะว่า อะไรนะก็คือว่าถ้าหากว่าคนนั้นพูดเยอะคนนั้นเป็นอาเหลิมคนนั้นเป็น นักอ่านอะไรประมาณนี้คือมันจะเป็นไปตามนัยยะของคนคนนั้นเปล่าเลยแต่ให้คนที่มาเปิดก็คือให้เป็นคนดีให้คนรักษา อามานะห์รักษาเป็นมุสลิมแล้วก็อะไรนะเป็นผู้ที่อิหม่านนะครับอยู่ในหลักการศาสนาอันนี้ก็คือความดีที่เขาเนี่ยมันอาจจะกระทบส่งผลกระทบกับเขาได้ระดับหนึ่งเนาะแต่ทั้งหมดทั้งปวงก็คือมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนาะไม่ใช่ว่าครูยามาเปิดปากแล้วเดี๋ยวจะพูดเก่งมันครูยาอะไรประมาณนี้จะเป็นตัวครูไม่เลยนะแต่ว่าเราก็มี ตามตั้งเจตนาว่าให้เป็นไปตามนัยยะและให้เป็นเด็กดีเป็นคนดีนะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ผู้ชายและผู้หญิงนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ประเด็นถัดมาในเรื่องของการอะไรนะคือการ ก็เรื่องของการ อะไรนะก็คือเรื่องของการ ตั้งชื่อแล้วเมื่อกี้
อืม
ในส่วนของการถ้าเป็นผู้ชายก็คือมีการขลิบ อวัยวะเพศก็คือขลิบเปลือกอวัยวะนะก็คือนั้นสำหรับผู้ชายจำเป็นนะผู้หญิงก็คือเป็นสุนนะห์นะครับอันนั้นก็คือให้
ผู้หญิงไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้องแต่จริงๆแล้วในอีกทวีปหนึ่งเนี่ยนะครับเขามี ถึงขั้นจำเป็นเลยเพราะว่า
อืม
การขลิบของผู้หญิงหรือการไปทำภาระตรงนั้นนะครับก็คือ มันก็จะมีวิธีการแล้วก็มันเกี่ยวโยงกับเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของอะไรต่างๆก็คือ พี่น้องมุสลิม แถบอะไรแถบทวีปอื่นนะก็คือที่มีความอารมณ์อะไรพวกนี้มันเกี่ยวโยงกับเรื่องของอารมณ์ฉะนั้นเป็นสุนนะนะเป็นสุนนะตรงนั้นแต่สำหรับผู้ชายเนี่ยคือวาญิบเลยนะครับจะต้องทำเพราะว่ามันเกี่ยวโยงในเรื่องของการทำอามัลอิบาดะห์ให้มันมีความสะอาดในเชิงของการปฏิบัตินะครับอัลฮัมดุลิลละห์ทีนี้นะครับประเด็นถัดมาอาซานหรือยังคะ อาซานหรือยัง
ยัง
โอเคยังไม่ทำอะไรใช่ไหมโอเคมีแต่ตั้งชื่ออย่างเดียวอานิชาเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะอาซานให้เนาะจริงๆแล้วก็คืออิกอมะด้วยแต่ว่าในส่วนของอิกอมะนะก็คือ มันอาจจะไม่มีน้ำหนักเท่ากับอาซานนะครับการอาซานหูขวาอิกอมะหูซ้ายเนี่ยนะครับมันเป็นภารกิจที่ท่านนบีได้ทำกับบรรดาลูกๆหลานๆนะครับแต่ในส่วนของอิกอมะนะครับเป็นน้ำหนักรองไม่ก็ได้แต่ถ้าอาซานนี้ก็คือ ภาวะจำเป็นที่ต้องอาซานนะ และหลังจากนั้นก็ เชือดอากีกอพูดให้เข้าใจก่อนแล้วก็ไปสู่การทำอากีกออากีกอก็คือเป็นการผูกมัดจำต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่จะทำภารกิจ ในการคำว่าอากีกอเนี่ยมันเกี่ยวโยงกับสิ่งที่อยู่ บนศีรษะของลูกนะครับที่มันมีพันธะกันอยู่ตามก็คือมีการพันธะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับลูกอยู่เป็นการขอบคุณอัลลอฮฺนั่นแหละ
อืม
การ ทำอากีกอนะครับก็คือชายสองหญิง หนึ่งนะแต่จริงๆแล้วอ่ะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือว่า นบีพูดเอาไว้นะก็คือนบีทำจริงอ่ะนบีทำจริงอ่ะก็นบีทำคนละตัวกันนะ
อืม
ฮัสซันหนึ่งตัวฮุเซนหนึ่งตัวจริงๆแล้วมันน่าจะทำสองตัวใช่ไหมเป็นสี่ตัวแต่จริงๆแต่ว่าภาคอะไรคือภาค คำพูดน่ะมันท่านนบีพูดเอาไว้คือว่า ผู้ชายสองตัวผู้หญิงหนึ่งตัวแต่ถ้าภาคปฏิบัติของท่านนบีทำจริงๆคนละหนึ่งตัว ทำไม เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเนื่องจากว่า รองรับสำหรับบรรดาคนที่พร้อมบางคนไม่มีความพร้อมไงนะบางคนมีลูกผู้ชายได้มาอัลฮัมดุลิลละห์แต่ว่า ต้องเชือดแพะหรือเชือดแกะสองตัวใช่ไหม
อืม
มันก็ต้องใช้เงินจำนวนมากมันก็มีความพร้อมฉะนั้นทำหนึ่งตัวก็ได้มันก็พ้นสุนนะพ้นรูปแบบแล้วเนาะฉะนั้นก็ไอ้นี่ทางออกนะครับฉะนั้นวันนี้เป็นผู้หญิงก็อากีกอหนึ่งตัวนะ ทีนี้พออากีก็หนึ่งตัวอัลฮัมดุลิลละห์ก็ได้ที่ทำร่วมกับอากีก็มีเรื่องอะไรมีเรื่องของ โกนผมคนแก่ๆก็คือโกน อะไรนะคนแก่ๆก็โกนผมไหมนะโกนบั้งไฟหรือเปล่าแต่ว่าคือโกนผมอันนั้นคือศาสนาอื่นไม่ว่ากันแต่ว่าคือตามหลักการศาสนาก็คือ ให้เราปิดให้เราโกนผมโกนเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมจะนำร่องก่อนนะนำร่องกิ๊ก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 ไปหมดแต่คงจะ โกนไม่หมดนะเดี๋ยวให้คุณแม่ในฐานะ ดูลูกได้อยู่ก็คือเดี๋ยวจะอุ้มคือพยายาม
รู้สึกว่ามัน
นะ
เป็นคืน
เป็นคืนตั้งแต่ว่าอาทิตย์ไปก่อนให้เคย
หรือว่าไปวันอาทิตย์
สักวันสองวัน
วันติดอากิโกะ
เอาได้ไม่เป็นไรแต่ผมขอ ปิดก่อนเนาะก็คือโอเคแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเอาผมเนี่ยก็คือกะประมาณไปตาช่างไปช่างตัวก็อยู่ประมาณก็400-500
ได้ได้ค่ะ อ๋อ
บาท ถ้าไปช่างแล้วนะแต่ว่าไม่ช่างก็ได้แต่ว่าเป็นการเทียบนะเป็นการเทียบเพราะว่ามันก็เด็กผมอ่ะมันก็อยู่ประมาณนั้นแหละ
อ๋อ
ก็อยู่ประมาณเงิน500 บาทให้คนยากคนจนไปบริจาค นะให้คนยากคนจนหรือใครก็ได้คนยากคนจนเนาะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำอากีก็เชือด แพะเชือดแกะเนาะในการเชือดเนี่ยเรามีความพร้อมอยู่แล้วเนาะใช่ไหมโอเคแต่ในส่วนของถ้าเรามันมีความคลาดเคลื่อนหรือว่าการไม่ตรงกับเวลาวันที่7ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าในใจของเราพยายามที่จะให้มันอยู่ในร่องในรอยเนาะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่ามันเกินภาระไปแล้วเกินวันที่7ไปแล้วทำได้ไหมเชือดได้ไม่ได้นะครับมันคณะวิชาการก็มีรายละเอียดมากมายทีเดียวนะครับสุดท้ายนะครับถ้าหากว่ามันพ้นบทมัน พ้นอากินบาเล็กไปแล้วยังไม่ได้ทำใช่ไหม พอโตไปแล้วลูกของเขาลูกเนี่ยก็คือจะต้องทำให้ตัวเองอันนั้นคือตอนโตแล้วแหละสุดแล้วแต่เขาว่าคือเขาจะทำหรือไม่ทำนะอันนี้คือความเข้าใจเนาะฉะนั้นถ้าเรามีความสามารถเราก็รีบทำเสียนะโอเคฉะนั้นวันนี้ขอแนะนำในส่วนของดูอาเนาะก็คือว่า ไม่ยาวนะครับขอดูอา3ต้นหลักๆเลยก็คือ1ก็ขอดูอาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอความคุ้มครองให้พ้นเรื่องอะไรเรื่องของชัยฏอนทั้งหมดเลยนะครับนี่สำคัญเลยนะชัยฏอนยิ่งเรื่องเด็กๆเนี่ยโอ้มาชาอัลเลาะห์ชัยฏอนมันชอบที่จะมารุมเร้านั่นโน่นนี่นะครับมันร้องมั่งอะไรมั่งต่างๆเนาะนะครับเด็กเนี่ยมันสามารถที่จะอะไรครับก็คือสามารถที่จะโดนหลอกง่ายหรือว่าหัวใจของเด็กแรกเกิดเนาะชัยฏอนทุกอย่างเลยชัยฏอนที่เป็นทั้งหมดเลยนะครับทั้งใหญ่ทั้งเล็กทั้งหมดเลย2ก็คือให้พ้นจากสัตว์ร้ายนะครับสัตว์ร้ายที่มาปองร้ายเราไม่รู้ว่าวางลูกตรงไหนอะไรประมาณนี้
อืม
ประเด็นที่3ก็คือขอให้พ้นจากสายตาที่มาเยี่ยมเรากับวันอากีกอที่เราทำนี่แหละคนนั้นก็อยากจะอุ้มคนนี้อยากอุ้มให้เข้าใจว่าคือสายตาที่เป็นเรื่องไสยศาสตร์สายตาที่เป็นเรื่องของมนต์ขลังมันมีจริงนะบางคนเราไม่รู้ว่าคือเขามาเยี่ยมลูกเราเป็นยังไงนะครับ
อืม อืม
เขาเอ็นดูเขาสงสารเขาอะไรประมาณนี้ มีการปองร้ายเนี่ยเราขอความคุ้มครองเสียนะเราดักเสียเลย นะครับเรากันไว้เสียเลยเรากั้นขวางไว้เลยนะ3ต้นนะอ่ะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะ แล้วก็ดูอา แล้วก็จะป้าย อะไรตานี้ก็คือป้ายปากเนาะอัลลอฮุมมะอินนีอุอีซุกะบิกะลิมาติลลาฮิตามะ มินกุลลิชัยฏอนินวะมินกุลลิอัยนินวะลามะสั้นๆนะครับไม่ยากเนาะ นอกเหนือจากนั้นก็การขอดุอาทั่วไปขอให้ลูกแข็งแรงขอให้ลูกอะไรมีความฉลาดขอให้ลูกเป็นภาวะผู้นำขอให้ลูกได้อยู่ในศาสนาเหมือนที่ท่านนบีขอเดี๋ยวผมจะขอให้อัลลอฮุมมะฟะกีฮะผู้หญิงเนี่ยอัลลอฮุมมะฟะกีฮะฟิดดีนโอ้อัลลอฮ์ขอให้ลูกสาวเนี่ยก็คือ อานิชาเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจศาสนานะครับศาสนาแล้วก็วะอัลลิมฮะอัลฮิกมะแล้วก็ขอให้ลูกสาวนี้นะครับมีหัวใจที่อ่อนโยนนะครับมีวิทยาปัญญามีเหตุมีผลนะครับมีเหตุมีผลและก็ยิ่งไปกว่านั้นขอให้ ลูกอานิชาเนี่ยนะครับเป็นคนดีของคุณพ่อและคุณแม่และเป็นบ่าวที่ดีเป็นบ่าวที่ซ้อแหละเป็นบ่าวที่อีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนาะอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะขอให้หลังจากนี้นะครับบารักัลลอฮุอัลฮัมดุลิลละห์โอเคนะครับเรามาสู่การตั้งนี้กันก่อนนะครับการตั้งนี้ก็ใช้
อืม มาเอาไหมหน่อย
อินทผลัมนะครับอินทผลัมมาบีบนะ
ค่ะ
มาบีบนะครับจริงๆแล้วทำเองได้เลยโต๊ะก็ทำได้ชาก็ทำได้นะครับแต่ว่า ที่มาทำนี่ไม่ใช่ว่าคือจะ มีสถานะเลิศเลออะไรแต่ว่าคือมามีส่วนร่วมในความเป็นครูก็แล้วกันเนาะมาความเป็นครูนะครับไม่ได้ว่าโต๊ะครูมาแล้วจะมันขลังนั่นตรงนี้อันนี้ไม่นะก็คือให้เราเข้าใจนะครับอันนี้ละแล้วก็ขออนุญาตเก็บคลิปวิดีโอนะเป็นการเรียนรู้กับพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับโอเค
ซื้อเม็ด
อานิชาสัมไมตุฮะสัมไมตุกิบิ อานิชานามสกุลอะไรครับ
จันโต
จันโตอานิชาจันโตบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อันตอนนี้ก็คือการที่เอาอินทผลัมหรือของหวานนะครับป้ายปาก นะครับให้เขาดูเองนะครับบิสมิลลาห์บิสมิลลาห์ บิสมิลลาห์บิสมิลลาห์ยาอานิชา วิโต
จันโต
จันโตนะครับอิชรบีอิชรบีมาชาอัลลอฮ์อิชรบีอัลฮัมดุลิลลาห์บิสมิลลาห์มาชาอัลลอฮ์ ดูละดูละอัลฮัมดุลิลลาห์ลาซีซอัลฮัมดุลิลลาห์บารักัลลอฮ์ อีกทีนึงอีกทีนึง มาราตันซานิ การตานินะครับเป็นการป้ายเพดานนะครับเพื่อต้องการให้เด็กนั้นรับรู้ในเรื่องของอะไรของความหวานนะครับด้วยกับการบิสมิลลาห์นะมาชาอัลลอฮ์เด็กมันก็จะดูดนะครับอย่าให้ถึงเพดานก่อนตอนนี้มันดูดอยู่ นะครับอันนี้นะครับ ซัมไมตุกี บิอานิชา อัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลละห์คิด แล้วเหรอ
เออ
จบแล้วเดี๋ยว
เสร็จปุ๊บ
ขอน้ำซัมซัมสักนิดนะ บิสมิลลาห์ลูกบิสมิลลาห์นะลูก อานิชาอิชราบี อัลมาอุซัมซัมบิสมิลลาห์มาชาอัลลอฮ์บารักัลลอฮุฟิก บิสมิลลาห์ลูกบิสมิลลาห์ลูกบิสมิลลาห์ เดี๋ยว ทำไมลูก บิสมิลลาห์บิสมิลลาห์ มาชาอัลลอฮ์บารักัลลอฮุฟิกอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซี อัตอามานะวะซะกอนะวะญะอะลานะมุสลิมอัลฮัมดุลิลลาห์นะ เดี๋ยวขอให้บ้าน นะครับ อานิชาอัสสลามุอะลัยกุม อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร อัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ อัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ ฮัยยะอะลัสศอลาห์ ฮัยยะอะลัสศอลาห์ ฮัยยะอะลัลฟะลาห์ ฮัยยะอะลัลฟะลาห์ อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เดี๋ยวอิกอมะห์ทางซ้ายเนาะ จริงๆแล้วน้ำหนักมันอาจจะน้อยนะครับแต่ว่า ให้เป็นการอิกอมะห์นะ
รับเลย
อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ฮัยยะอะลัสศอลาห์ฮัยยะอะลัลฟะลาห์กอดกอมะติศศอลาห์กอดกอมะติศศอลาห์อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัลลอฮุมมะฟะกิฮ์อัลลอฮุมมะฟะกิฮกี ฟิดดีนอัลลอฮุมมะอัลลิมกี บิลฮิกมะห์อามีนอัลลอฮุมมะฆฟิรลานะอัลลอฮุมมะฆฟิรละฮูอัลลอฮุมมะฆฟิรละฮาอามีนบารักัลลอฮุฟิกิอามีน โอ้อัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้บ่าว อานิชาเป็นคนดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นผู้ที่ มีหัวใจที่นอบน้อมต่อคำสั่งของอัลลอฮ์นะครับก็ขอให้สิ่งที่ไม่ดีไม่ดีออกห่างไกลจากลูกอานิชาบารักัลลอฮุฟีขอให้สิ่งที่ดีๆประสบกับลูกและก็คนรอบข้างคุณพ่อคุณแม่และก็โต๊ะชายชายและก็ขอให้เรา ได้เข้าใจศาสนานะครับอามีนบารักัลลอฮุฟีขออัลลอฮฺทรงตรัสตอบรับดุอาของข้าพระองค์และคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับยาร็อบบัลอาลามีน ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน โอเคอัลฮัมดุลิลละห์เดี๋ยวขอ อะไรล่ะ
อันไป
อันขันไกลนิดนึง นี่นะ
น้ำไม่ต้องกินเลย น้ำผึ้ง
ไม่เป็นไรไม่อันกันไม่ต้อง
เดี๋ยว
อย่างนั้นจำจริงๆมันเป็นอินทผลัมเดียว
สอง
โอเคนะ อานิชากิโลเนี่ย
2 โล 8
คมไหมลูก
แต่เมื่อคืนช่างเป็น
ฮะ
อันไม่ยังไม่หรอกอัน
สั่ง
ยังไม่มาลูก
นี้ ก้มมาก่อน
อันไหนอยู่
มาว่าก้ม
เอา
เดี๋ยวมา
ก้ม
ได้
ของป่าเราไปจะนะหมด
ไปพันจุจนะได้ 2 เดือน
ไปบรรจุจะนะอุปกรณ์มาหมดเลย
บรรจุจะได้2 เดือนตามไปอยู่ด้วยเดือนนึงเจ็บ
ไปตอน 8 เดือนแล้ววันนี้
สาก็มาถึงหนูก็พาก็มาหมอ
การโกนผมนะครับ
ขึ้นลงบันได
เราต้องกลิบก่อนนะครับนี่คือการโกนผมนะครับ
ดูออกแล้วดู ก่อน
โกนเสร็จนะครับเราก็จะเอาเนี่ยนะครับไปชั่งเป็นน้ำหนักนะครับก็เทียบเป็นการชั่งก็ประมาณ
หลัง
400-500 บาทนี่แหละก็เทียบประมาณนั้นเนาะ นะครับเรากะเอาเนาะ
เป็นทองเลย
อะไรนะ
เป็นเดียวเป็นทองอ่ะจะ
เป็นเบี้ยอย่างเป็นเบี้ย เราก็กลิบก่อนนะแล้วก็จะโกนตอนไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าให้เรานั้น ทำการโกน โอ้บิสมิลลาห์ นะครับ เดี๋ยวคุณพ่อ มันไม่คมนะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเฉียงมันโกน เดี๋ยวคุณแม่กวาดเองนะ ฝากสลามถึงคุณป้าด้วยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องขอดูอาลูกเยอะๆนะครับ ขอเรียกภาษาไทยนะครับ ขอลูกเยอะๆ พูดกับลูกเยอะๆนะครับ
อันนี้คมกว่า
โอ้ย อมไปแล้ว
ทำเอง
ไม่เป็นไร
อะไรกลับไป
ไม่เป็น แล้วก็ใช้ ไม่เป็นไรแหละมีโต๊ะมีชายช่วยคอยดูแล ครับท้องแรกก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ถ้าหากว่า โอ้ร้องแล้วลูกอานิชา เดี๋ยวก่อนนะ
อยู่แล้ว
อยู่แล้วอ่ะ
ล็อกเยอะไปแล้ว
ด้านหลังไหม
ด้านหลังด้วยไหมคะ
ด้านหลังไหม
ต้นหนังต้น
ยก
อืม
มาต้มหน่อยอัลละโอเค
ผมเยอะค่ะ ผมก็บาง แทนพ่อหมดทุกอย่างเลยค่ะ ยกเว้นผิวแทนนะ แทนฟ้า
แล้วก็จะเช็ดนะ โอเคเจอแล้ว ให้มันได้ มันได้มันได้ ยังไงนะ โอเคครับ ตัว อันนี้ชาอัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ โอ้ย
น้องปิดนะ น้องปิดเลย
ตีใส่
โอเค
บางมาดินก็พูดเก่ง
ฮะ
พูดเพราะ
เก่งอ่ะโอ้
ก็พูดเพราะค่ะ
อันนี้แล้วนะ
อันนี้ดี
ไปโรงเรียนแล้วอ่ะ
ไป
2 ปีครึ่งค่ะ
2 ปีครึ่ง
โอเคได้อยู่โอเคแล้ว โอเคนะ เดี๋ยวคุณแม่ช่วย โอนให้หมดนะโอเคครับสุดท้ายก็ขอดูอีกทีนึงนะครับบิสมิลลาห์ยาอานิชา ใช่ไหม
ค่ะใช่
อานิชา อัลลอฮุมมะฟะฮิ กีซัมไมตุกี บีอานิชาอัลลอฮุมมะฟะฮิกีฟิดดีนวะอัลลิมกีอัตฮิกมะอามีนอัลลอฮุมมะฟะฮิ กีฟิดดีนวะอัลลิมกีบิตตะวีนอามีนบารักัลลอฮุฟิกอามีนอัลลอฮุมะอินนีอุอิซุกะบิกะลิมาติลลาฮิมินกุลิชัยฏอนินวะมินกุลิอัยนิลามินวะฮามะอามีน โอเคครับไปกัน ลงแล้ว นะครับก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณนะครับ กับครอบครัวนะครับพี่น้องนะครับซึ่งเป็น พี่น้องนะครับ ตะโล๊ะใสนะครับนี่คือการตะ
อ้วนอ้วน
นิกนะครับในวันที่7นะครับทำภารกิจทั้งหมดทั้งปวงนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ก็ขอให้เรานั้นกำชับนะครับในส่วนของดุอานะครับแล้วก็รูปแบบนะครับให้มากที่สุดนะครับศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำชับพวกเรานะครับสุดท้ายก็ฝากเป็นแค่นี้นะครับก็ ขออนุญาตนำคลิปนี้ไปเป็นบทเรียนให้กับ พี่น้องนะครับที่จะปฏิบัติในเรื่องของเด็กแรกเกิดนะครับ อะกูลุกอลีฮาซาอัลฮัมดุลิลละฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์